คืนเดียวกูย้ายปน ซอยเปิดเทปเย็ดแหม่ม ไปแน่นะ คืนนี้หนังเดียวเล่นชุมพร ต่อจากออกจากชุมพรเข้าระนอง ออกจากระนองตีไปภูเก็ต อ๋อ กูจักติดหนูไม่ได้เก้รถหยิกเล่หนังอยู่ จูรับกระบน รับบนแล้วก็รับมาให้กูแล่แล้วไอ้เปรต ไปอีแก้วมาราเข้าไปลูก ไปเอาดาบ หนูไปแล้ว เข้าเลย ช่วยดาบแล้ววิ่งออกมาเร็ว อุ้ย ทำไมหนูเป็นอย่างนี้ เย็ดแม่มเนี่ย มึงเลว มึงชั่ว ดาบเล่มนั้นไม่ใช่ของมึง แต่ว่าแย่งชิงมาเป็นของมึง เลว ไอ้ปราบมึงก็ต้องเข้าไป อุ้ย ไม่เข้า เข้าไป อุ้ย อุ้ย มา ไป อุ้ย เย็ดแม่มเป็นหมาเมียกู นุ้ยแก้วมาราคนหญิงกลายเป็นหมาป้อได้เรื่องอันเลยมันจัดเลว เนี่ยคนเลวคนชั่ว โลภมากลาภหาย สวรรค์ก็บัญชา ฟ้าก็บันดาลเอาไว้แล้ว นี่แหละอีแก้วมาราไปทำความดี ทำความดียังไง บอกหนูด้วย หนูไม่รู้ ใส่เสียงปานนั้นมันเป็นหมาเลวล่ะ มึงจะต้องสมลูกกับไอ้ปราบ ตายโหงทีนี้กู หนูจะ หนูเป็น มึงกันต้องสมลูกกับไอ้ปราบ ได้ลูกสองครอกวันไหน แล้วมึงจะหลบมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม พี่ปราบ น้องอยากเป็นมนุษย์เหมือนเดิม กลานกู พี่กูบริสุทธิ์อยู่ กูมาจากมัวกล้องกู อย่ามาเปรต ถ้ามึงไม่ให้อีแก้วมาราสมกับมึงจะเป็นอยู่แบบนั้นแหละ เป็นหมาอยู่แบบนี้ รถจัด เร็วๆ สิ เร็วๆ เว้ย เปรต งูใกล้จงแล้ว ยันแม่ม เฮ้ย มันอยากจะบ้าย่อ อยากหลบเป็นคนก็ไปสมลูก พี่ปราบมาทางนี้เร็วๆ เอา อย่า อย่าเป็นได้ เอ้า เนี่ยคนเลวคนชั่ว จะมาเท่าเข้ามาไว้ ตอนนี้ลงใจพูด ไอ้คนดีมาอ้อมไม่ขอ จะมาเท่าเข้ามาไว้ลงใจพูด อยากพิสูจน์เรื่องรอยจัง ตามคำสั่งเจ้ากรุงศรี อยากเข้าไปในคูหาเอากระบี่ โปรดภูตผีแยกทางให้ แม่สุดสายได้ทราบความ ไอ้ก็บอกคนดีมาหอมจริง หอมหอมเอ้ยหอมดอกกระถินรวยละลิ้นข้าวกินของเผา หอมแม่เอ้ย คนดีมา ไอ้ก็น่าได้ไปเกิดแล้วเรา ซื้อเอากินไหนของความดี ได้ไปเกิด ไอ้หอมแม่เอ้ย ไอ้หอม ไอ้หอมแม่เอ้ย ไอ้หอม ไอ้ เอื้อ ไหนก็หอมดีๆ กลิ่นเหม็นมาไหนพ้นเหลา สงสัยเหม็นหูช้างท้องไอ้เปรตนู้ ไอ้จ้า อันคนเหนือเข้ก็ เข้ไหม เข้นี่มันแทงผีตายหลายตัวแล้ว อย่าพูดแทงแล้วเปลวไม่ตก เจ็บไหม มาไหนรู้พี่ มาวัดควนปล้องเหรอ ไป ไป โอ้ ไอ้แก้วมานี่มา โอ้ อันไอ้แก้วอะเนอะ โอ้ พ่อเฒ่า ไอ้แก้ว พ่อเฒ่า ไอ้แก้ว พ่อเฒ่า ไอ้แก้ว พ่อเฒ่า ไม่ไปเกิดไปเอ้ยนะ เย็ดแม่ ด่ากูไซ ไอ้เบอร์ปิดโยว่าดอ กูไล่บัวอยู่มันจนจำไม่ได้ เดือน 10 ปีนี้กูไม่ตั้งให้กิน จำไว้ ไอ้เบอร์ปิดโย เบอร์กูก็ติด อีตายโยมาเมืองผีนี่ โอ้ เต้าไอ้แก้วกันเลย ไอ้ตู้ผลน้อย โอ้ ไอ้แก้ว ซอยน้อยก็ปากไฟแดง บอกก็ซ้อมมาว่านี่ผู้เร็ว ซอยตาติดไฟแดง ตาปืนแดงหมด ตาควายไปเด้อ นี่ชื่อไรลูก หนูชื่อชบาจ้ะ โอ้ ชื่อชบา มาไสลูก พุทธังมาเอาดาบ โอ้ แหลงมีธรรมะนี่เบอ ใครใช้มาเอาลูก ธัมมังองค์ราชา โอ้ ถึงเอาไปไหนลูก สังฆังเอาไปแต่งงานกับองค์ชาย โอ้ ดีลูก ไป ไป หาโยในนู้ ดาบโยในอ้ำ ฉวยดาบแล้ววิ่งออกมาเลย หนูเข้าไปแล้ว ไปเลยลูก ฉวยดาบแล้ววิ่งออกมาเลย เรียบร้อย พี่ทองได้ดาบแล้ว ไปแล้ว อันแหละคนดี มาไสอะมึง พุทธังพลอยมาก่อนนี้ มาแต่ไหน สังฆังไม่จะจำได้ แล้วธัมมังมึงเอาไปไหน โอ้ ทิ่มน้ำชุบได้แล้ว ร้อย มึงก็มานี่ มานี่ ไซ ผมหัวคุ้นๆ มือจัง เฮ้ย อย่าเล่นหัวตี ไซ อย่าไปเล่นหัวมันจะจักคิด ไซลูก ไอ้โตมันนั่นนี่ตายมันแขวนพระ แขวนพระลูก ครับ แล้วพระเลย พระดีเพลนก็มอยเต็มคน นี่ของดีเพลนสักนิดไปแล้ว แต่เห็นกูต้องมือไม่ใจพ่อมือสักนิดนึง ยังไม่พร้อมแล้ว เกี่ยวกับนั้นพระกู พี่ไม่กลัวมันก็แล้ว ไอ้ทอง ครับ ในฐานะที่มึงมาคนดีวันนี้ กูให้มึงสักสิ่ง ให้เลยครับ มึงเอาไรบอกชื่อ บอกมาเลย กูยินดีจะให้ โอ้ ตัวนี้ไอ้ หันแหละ เอาไรบอกเลย เรายินดีให้ สู้มากับคนดี วันนี้ถ้ากับตาศักดิ์สิทธิ์ตาจริง ผมขออะไรลูก ผมขอเมียพร้อมบ้านและที่ดินครับ ว้า เย็ดแม่หม้อกลบเลยนะ ได้ไหมครับ ได้ เมียได้ ที่ดินครับ ที่ดินก็ได้ รู้ได้กี่ไร่แกว่า เย็ดแม่พี่ให้กูปลูกปาล์ม เย็ดแม่ได้เป็นเถ้าแก่สวนปาล์มทีกว่าว่ากูนี่ ก็ได้อยากเอียทอง เอียทอง ไม่ทราบว่าดินนั้นได้กี่ไร่ครับ สองปลอกเหรอ ต่ำเปรตเลยสองปลอก พอลูกเนียงแล้วตรงนี้แม่ จากเถ้าแก่สวนปาล์มกลายเป็นเถ้าแก่เนียงเพาะ เนียงเพาะแตกหมานยี่หมามึง ในผมก็เลยหน้าตีโบเด็กตีครับ วันนี้วันแห่งความรัก ได้เมียสักทีว่าป้า เดี๋ยวมันเดินใกล้บอกเบอร์เนี่ยแกกูว่า ไม่คิดเลยกูว่าป้าเล่นหนังคืนนี้พัทลุงได้เมียตายโอ้ เอ้ย โชมาลี มาทางนี้ก่อนลูก ชื่อเมียทองงาม ชื่อไร ชื่อโชมาลี ชื่อซ้ำต้มก็ไม่ต้มม่วงเนี่ยผม ไอ้โชมาลีนะ ได้เมียแก้วคืนนี้กว่าป้า โอ้ เจ้าโชมาลี คนดีของพี่ก็มาสวยจริง เอ้ย ผมเชื่อตากินไม่ชาติ อีเปรตนี่ตายโหงไปดิ แก้ว ช่วย แล้วนี่ถ้ากูพาเปิดม่านรูดเลย อีเปรตนี่เข้าตู้ของจูไหม ฮะ ว่าถ้าไปเปิดบังกะโลม่านรูดเลย อีผีนี่เข้าประตูห้องของจูไหม ไม่รู้ ถ้าเข้าไม่จูทำพรือโต เถือไปนอนที่เสกเลย พี่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรอะ น้องชื่อโชมาลีค่ะ ว้าว สวยจังเลย พี่ก็หล่อนี่เบอร์ครับ ตัวเอง ไซค่ะ อะไรได้ติดหน้าอกเป็นดวงเป็นดวงกันน้อง ไหนค่ะ นั่นนะค่ะ ติดหน้าอกกันน้องเป็นดวงเป็นดวง อ๋อ กาแควค่ะ อ๋อ กาแควน้อง ค่ะ เป็นกาแควที่นุ่มดักน้อยๆ น้อง ซุย เย็ดแม่มแกแล้ววัดอยู่บ้าน ไอ้ตรงนี้มึงยังไม่จอดนี่จริงงงแล้วปลื้อเดินใกล้บอกเบอร์นี่กู เปิดเลยต่อเดียวกว่าป่ะ อัน แต่ต้องเบอร์นี้ลูกรายมันมาก ป้องกันเหตุไว้มั่งตำรวจเอาตุ้งกลมๆหัวใช่มั่ง เอากันเหตุนะแกลำอยากเลยตุ้งกลมหัว กันเหตุนะแกนะกันเหตุ ได้ไหมแกได้นะแก ไม่รู้เรื่อง มันเบลอจริงลอยรถนี่แม่เนี่ย นี่ตุ้งลอยนุ่มจีนเหลาดูรถนุ่มจีนเดี๋ยวรถติดอ้วยุ่มย่ำเลยเนี่ย ได้แกนะได้เลยพาไปนะกันนี้เร็วนะแกกันนี้เร็วไป ตัวเองแต่เอาผีกระจุงไปแต่ผีใจไปเห็นโอ้หลงห้อง นั่นเรื่องว่านั่งเดียวเดี๋ยวที มาแล้วตัวเอง
มาทางนี้ค่ะ
ไปน้องกา
ค่ะ ไอ้แก้ว
ซอยกับ
เปื่อนมึงก้าวแก๊กแล้ว
ซอยเป็นตัวยี่แล้ว ยี่น้อยกับ
ยี่เป็ด
อ้าว
ทีนี้ฉันนี่ได้พัวสักนิด พี่พาพรนะทีนี้
แต่ไหนได้เคยสัก
ไหนสักคนนี่กันนั่น
ในเมื่อตัวจริงพอสำมองหมายเลขหนึ่งก็มีความหมายขึ้นทันที เดี๋ยวกูจีบอีวันเนี่ยปิดตองไปตายโอ้ย อีวัน เล็ก ไหนกูอีวันวันนี้กว่าป้า อีวันเนี่ยปักได้เล่นกี่โบส หวัดดีครับน้อง
หวัดดีค่ะ
น้องชื่อไรน้อง
น้องชื่อโชมาลีค่ะตึงเติ้นนี่ชื่อไร
ชื่อแก้วน้อง
โอ้ชื่อแก้ว
ครับ
เฮ้คุณมันเคยเห็นแต่ไหน
ผีนี้
ใช่ค่ะ
แต่จึงน้องตะมันไรน้อง
น้องตะมันอำเภอค่ะ
อ๋อนี่น้องตะมันอำเภอ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าตีเดียวกับผีเลยน้อง
พี่โยปะเนกไหนอะ
ไปเปลี่ยนเบืองง่ายก็ว่าซื่อนี่ไอ้โต้มึงไปพ้นดิ เหี้ยแล้วมันหนังเป็นกองก็กองขี้ควายอยู่ซอยเผย กูหนังแรกกัน นี่กูโต้คออืดอะไรอย่างนี้เชื่อไหม กูหนังเล่ เผยเนี่ยมาหนังกล้องอยู่ซอย เผย เผยคือที่รถไฟไป มาหนังเปรตไว้โจมเหยียดผม เฮ้ย นี่พี่จบเธอน้อง
จริงเหรอค่ะ
ครับ นั่นเลยพี่ว่าจะพาน้อง
จริงเหรอครับ เด้ไหนๆก็เราอีแต่งงานกันแล้วนะพี่น้องก็ไม่ใจว่าไรแต่เติ้นอีแต่งงานกับน้อง
พี่รักจริงหวังแต่งน้อง
น้องก็รักกันแล้วก็เติ้นนั้นเติ้นอยู่ร้อยเลวนี่
ครับ
แต่อันนั้นเติ้นถามจริงๆว่าเติ้นทำอาชีพไรนี่
ปีนี้
ค่ะ
ปีเอ็นทำอาชีพขึ้นผึ้งน้อง
ขึ้นผึ้งคือขึ้นน้ำผึ้งขายนี่
ครับ
รายได้ดีไหมพี่
รายได้ดีนะ โอ้ น้ำผึ้งยวงเดือน 5 น้ำผึ้งแต่ขวด 700-800
โอ้ ก็แต่เด็กก็เติ้นรวยเลย
ว่างนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นเนาะ
ไซอะ
พอดีโบสงวน สัตว์ป่าก็ไม่จะจับ ถ้าจับถูกจับได้ถูกปรับหลายตังค์ ขึ้นก็ได้ แต่ต้องมีโบในราชการ โบในทำงานราชการเซ็นอนุญาตให้ ถึงจะได้ขึ้น
แล้วเราอีเปลือไซพี่แก้ว
ไซเนาะ
เรามาแต่งงานกันแล้ว เราหุ้นกันเลยพี่
ไซอะ
เติ้นขึ้นน้องก็ฉีกอนุญาตให้เอง เรามาหุ้นกันเลย
อ๋อ นี่เรามาหุ้น
เออ ฮันเลย น้องฉีกให้เอง แต่น้องขึ้นไม่รอดนั่น
ยังโบฉีก แต่โบขึ้นลุยแหละ ฉีกตังค์ไหมตา ได้เท่านั้นน้องฉีกพี่ขึ้นนะ
ตกลงค่ะ ถึงเวลาได้น้ำผึ้งแล้วก็ปันกันพรือ ระหว่างคนฉีกกับคนขึ้น
ส่วนมากที่ทำเนี่ย ส่วนมากน้ำมันได้โบฉีกเลย
แล้วโบขึ้นไม่เอามั่งเออ
โบขึ้นเขาเลยติดรังติดไรเลย ลวกเรียก ลวกเรียก
แล้วมันขี้มันไรลาว
ไอ้ขี้มันของใครของมัน
เอ้ ไป ชาติเปรต อุบาทว์ตั้งแต่ตายโหง
เออ อุบาทว์ไอ้เปรต เนี่ยมากล้องไปปน
กูไม่เอากับมึง ไม่ต้องมาแลตากู ไอ้จักว่า เออ
ไอ้กูก็ไม่ได้เอากับมึง อีเปรต อีบาทหลวง เออ
ไอ้กูไม่เอา
ไอ้ทุกของได้ตั้งนาน
ไปเอากันเลย
เผย
มา
เอาแล้วน้อย อะไร อ๋อ นี่ไอ้แบบนี้ก็จีกับปานนี้แล้ว นี่มันนี่กันนะ แม่มกูปรำแรงไอ้โตดาวแต่แล้วอะ ไอ้เปรตนี่ก็ยังใส่ถุงเปรตอยู่เลย ไอ้แก้วตายมึง กูจะกลัวเลย ใส่ตัวเดียว เย็ดแม่มตายโหง เย็ดแม่มกล้ำไปกล้ำมา โดกไปรวยนี่ ไปแล้วแก้ว หลบบ้าน หันไม่โทษแล้ว ไม่โทษแล้ว ไม่โทษแล้ว
ไอ้แก้ว
ครับ
เห็นไอ้ทองมาตอนนี้มั่ง
ใช่
ตาทองบอกกันแต่ว่ากูเบนไม่มาเนี่ย
ได้เรื่องแล้ว เห็นไหม ปีนี้พุงให้ไก่ทองแล้ว
ไม่กลัวมั่งกับกู
ฮะ
ไม่กลัวมั่ง
ไม่กลัว
โอ้ กูปี้ละเอียดแหนมใจตลกไปติ่งที่วิจัย ไม่กลัวกับกู
ไม่ กูจะไม่หลอกที เออ จะหลอกก็แต่เดี๋ยวกูได้กลัว
ได้ ได้ กูลองหลอกเลยนะ เออ แม่เอ้ย กลัวไหมลูก
ไม่
คนหัวไม่พองมั้ง
เดี๋ยวคนหัวกูในตะเกรน
เออ เย็ดแหม่มหลอกปิดย่ำกู ทำพรือมึงกลัวกูอีกอะ
เติ้นจ้างมึงบุตร
โอ้ย กูจ้าง
เออ ถ้าเติ้นจ้างเดี๋ยวผมกลัวให้
เอา กูให้ 10 บาท เอาช่วยกลัวที
หลอกตะกัน
เออ แม่เอ้ย
เอ้ย
มันกลัวแล้วลูก
ครับ
เห็นใจยิดแรง
10 บาทอยู่เท่าใด
เย็ดแหม่มได้บาแหละ เปรตนี่ทำราคาตายเออ เย็ดแหม่ม
แก้ว ช่วยเอาใจมึง กูใจกูเอาเลย ช่วยเรียกแม่มพลักพลุงกันกลางคืนแล้วใจพบมาอยู่ตรงไหน มึงง่ามมาพบแล้วกูทำเปรต
ชาติบ้าทั้งเพ วัดเอาไหนก็ได้กูเจ็บ
ได้กระบี่แล้วนารี กรณีข้าวังใจ ได้กระบี่แล้วนารีข้าวังใจ แม่ทุดใจได้แต่งงาน กับโอรสเจ้ากรุงศรี แต่ 12 นาฬิกาหยาดน้ำมาพอดีแล้วบอกน้องพี่ ว่าอำลา โอกาสหน้าค่อยมาเยือน แล้วบอกน้องพี่ว่าอำลา โอกาสหน้าค่อยมาเยือน
พี่น้องครับ นิยายสวรรค์บัญชาฟ้าบันดาล ถึงจุดอวสานแล้วครับนะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว กราบอำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สุขสดชื่นสมหวังเป็นของพ่อแม่พี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ครับ